สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Demo Simulator เช่นเคยนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะไม่ใช่ตัวเกมหลักนะคะ อันนี้คือปอก็มาเล่นในแบบใช้ mod นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเป็นสาวอยู่ในสวนค่ะ ซึ่งสาวคนนี้นะคะก็เป็นสาวที่หน้าตาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าทั้งสวยทั้งเก่งเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเราเนี่ยจะเลอะไปด้วยคราบโคลนหรือว่าคราบดินนะคะ ก็ดูสิคะทุกคน อือหือ เสื้อผ้าของเราเนี่ยเลอะไปด้วยดินเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยวันๆนะคะ เอาแต่อยู่ในสวนในผักในแปลงนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าปอเนี่ยค่อนข้างชอบผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ ปอไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าชมรมที่เกี่ยวกับดอกไม้นะคะฮะหรือว่าคนนี้จะเป็นเราและเราคือคนนี้ เอ๊ะ หรือยังไง ปอไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าให้ปอมองแล้วเนี่ย มันใช่เลยทุกคน ดูสิคะ มันคือคนคนเดียวกันเลยนะคะ ทั้งสีหน้าท่าทางเห็นไหม สีตาคือเป๊ะมากๆเลยนะคะ เอ้านี่คือตัวเราเหรอเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นเก่านะคะ ส่วนอันนี้คือเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นใหม่เหรอเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่คิดว่าต้องใช่แน่ๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าให้เทียบนะคะ ระหว่างเวอร์เก่ากับเวอร์ใหม่เนี่ย ปอค่อนข้างชอบเวอร์เก่ามากกว่านะคะ เพราะว่ามีความสวมบทบาทมากกว่านะคะ ดูสิทุกคนเห็นไหม ทั้งถุงมือแล้วก็รองเท้านะคะแล้วก็คราบดินต่างๆที่มันติดตามตัวเราด้วยนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่ามุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะคะ เอ้ย เอาละค่ะ ถามว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำอะไรใช่ไหมคะ ก็เราเนี่ยเอาแต่หมกมุ่นนะคะ อยู่กับสวนแปลงสวนผักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยปอจะพาสาวสวยคนนี้นะคะ ไปหาอะไรทำคลายเครียดกันนะคะ ทุกคนดูที่ตรงนี้สิคะว่ามันคือสวนแปลงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มันคือสวนแปลงนะคะที่เป็นแครอทใช่ไหมคะ อยากรู้ไหมคะว่าทำไมแครอทของที่นี่เนี่ยถึงได้น่ากินแล้วก็เติบโตออกมาได้สวยขนาดนี้คะ เดี๋ยววันนี้นะคะปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูหลักสูตรลับกันค่ะว่าทำไมอุ๊ยแปลงนี้เนี่ยแครอทเนี่ยถึงได้เบ่งบานขนาดนี้นะคะ เออเดี๋ยวปอจะมาขโมยกุญแจก่อนเลยค่ะอันดับแรก E Q แล้วก็ Q โอเคค่ะเราได้กุญแจโกดังมาแล้วนะคะฟรึบ นี่เลยเราต้องการที่พรวนดินค่ะจะบอกว่าพอเรานะคะถือที่พรวนดินเนี่ยโอ้โหอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้คะดูสิตรงธีมมากๆเลยนะคะเอาเป็นตรงกลางแล้วกันนะ นี่กำลังทำสวนผักสวนแปลงอยู่นะคะก็ดูสิจ๊ะตัวเราเนี่ยเลอะไปด้วยดินเลยนะคะเนี่ยอ้าวตอนนี้นะคะปอก็ได้ทำการขุดดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะใช่แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก็เราจะนำผู้หญิงคนนี้นะคะมาเป็นปุ๋ยค่ะเพื่อให้แครอทเนี่ยมันเติบโตได้ผลที่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ เธอจงรู้ไว้เลยว่าหัวหน้าชมรมที่นี่เนี่ยต้องมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น เฮ้อ เฮ้อ เป็นยังไงล่ะจ๊ะบอกเลยว่า เก่าแต่ว่าไฟมันร้อนแรงเฟิบวางไปเลยค่ะทุกคนและนี่เลยค่ะคือสูตรลับของการปลูกแครอทนะจ๊ะ เอาล่ะ เฮ้ยทำการขุดดินฝังไปเลยนะคะทุกคน ฮ่าเหนื่อยชะมัดเลยเนี่ยเอาละค่ะแล้วก็เดี๋ยวปอจะเอาที่พรวนดินนะคะทิ้งไปเลยค่ะนี่นี่นี่ ตอนนี้นะคะก็ผู้หญิงคนนี้นะคะอยู่ในดินเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าถูกเราเนี่ยฝังไป ทั้งหมดทั้งล่างแล้วนะคะเออแต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังมีร่องรอยอยู่นะคะไม่ได้ไม่ได้เราต้องกำจัดร่องรอยนะคะอย่าให้มีใครมาเห็นนะคะเพราะว่าที่ปอเคยบอกไปว่าถ้าเราจะมาสวมรอยเป็นใครใช่ไหมคะเราต้องอย่าให้โดนจับได้ค่ะ คือ เราเนี่ยต้องทำเหมือนว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ นี่เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวปอจะเอาชุดเก่านะคะมาซักไว้แล้วกันนะคะเราจะไม่ทิ้งแล้วกันนะคะรอบนี้เพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกเสียดายเสื้อผ้าเหลือเกินฟึบ แล้วก็ อือปั่นแห้งเลยนะคะแล้วก็มาเติมน้ำเลยค่ะพอเติมน้ำเสร็จปุ๊บก็ต้องมาใส่น้ำยาถูพื้นนะคะทุกคน เฟิบแบบนี้เลยแล้วก็เอาไม้ถูพื้นมาเลยค่ะ นี่เราได้ไม้ถูพื้นมาแล้วนะคะฮ่อดีชะมัดเลยเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้นะคะยังไม่มีใครเนี่ยมาเจอรอยเลือดเลยนะคะนี่อย่าบอกนะว่าเธอเนี่ยทำงานวันแรกก็สำเร็จแล้วนะเพื่อนแน่นอนค่ะสำหรับ โอ ซี นี้นะคะปอก็ไปเจอมาเหมือนกันนะคะแล้วก็เฮ้ยคุ้นๆว่าว่าคนนี้คือใครใช่ไหมคะแล้วก็ค่อนข้างชอบในการแต่งตัวเนาะชอบสไตล์ก็เลยเฮ้ยหยิบมาเล่นนะคะนี่ไงทำการถูพื้นเลยนะคะฟึบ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 เฮ้ยดูสิคะแค่นี้ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวปอจะเอาไม้ถูพื้นนะคะไว้ข้างในนี้เลยค่ะทุกคนนี่วางไว้เลยนะคะฟลึบแล้วก็ทำการหัวเราะเลยค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วทีนี้นะคะคือเราก็จะเป็นหัวหน้าชมรมดอกไม้แบบเต็มตัวแล้วค่ะไหนเราขอมาลองทำท่าเหมือนเขาดูซิคือเดิมเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าชมรมนี้ใช่ไหมคะเขาเนี่ยชอบยืนดูต้นไม้ตรงนี้ค่ะแล้วก็จะเดินวนเป็นวงกลมเลยนะคะทุกคนเห็นไหมก็ทำเป็นเดินดูฟึบอันนี้คือเราก็กำลังสวมบทบาทค่ะให้มันเหมือนกับคนเก่าที่เพิ่งโดนเราฆ่าไปนะคะทุกคนปอว่าร่างนี้แหละค่ะเหมาะสำหรับชมรมนี้ที่สุดแล้วนะคะเอาจริงๆก็เออไม่น่าเปลี่ยนลุคใหม่ของเขาเลยอ่ะคือแบบว่าลุคเก่าเนี่ยดีอยู่แล้วค่ะก็คือลุคนี้เลยนะคะนี่นี่นี่มีคนมาตรวจการค่ะจะไปไหนเหรอคะไม่ต้องตกใจค่ะฉันเนี่ยก็คือคนที่เป็นหัวหน้าในนี้ยังไงล่ะคะเฮ้ยเหมือนเขาเนี่ยจะไม่ตกใจเราเลยนะคะอ๋อก็แง่นะสิคะเพราะว่าเราเนี่ยก็คือตัวเรานั่นเลยค่ะแต่แค่เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นเก่าเท่านั้นนะคะคืออันนี้นะคะก็จะเป็นอีก โอ ซี อันนึงที่ปอเนี่ยให้คะแนนถึงสิบเต็มสิบเลยนะคะเพราะว่าปอชอบจริงๆนะคะคนที่อยู่ในชมรมของเราเนี่ยหายไปไหนหมดอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยทั้งสี่คนเลยนะคะก็จะมีด้านนี้สองคนค่ะนี่พวกเธอจงจำหน้าฉันไว้นะจ๊ะว่าฉันคือใครน่ะฉันเนี่ยคือหัวหน้าของพวกเธอเองแล้วก็ไม่ต้องตกใจไปนะจ๊ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นลุคใหม่ของฉันเองนะจ๊ะคนที่อยู่ในชมรมนี้นะคะหน้าตาเนี่ยดีทุกคนเลยค่ะระหว่างคู่นี้กับคู่นั้นเนี่ยปอชอบคู่นี้ที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าเป็นสองคนที่แบบว่าสีผมสวยแล้วก็ขับสีผิวด้วยนะคะเอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาเล่น โอ ซี ในวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบ โอ ซี นี้กันนะคะเพราะว่าปอก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันเลยล่ะค่ะก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ปอจะมาเล่นตัวไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะยู แอบหัวเราะดีกว่าอู้หู อู้หู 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 ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน